เป็นลิเกที่ไวครับพี่น้อง
แล้วตั้งนะโม สามจบผมตั้งจนครบสามหน แล้วเสกคาถา ลงในขันน้ำมนต์เพียงแล้วซ่อนไว้ใต้โคนต้นไม้ ต้องซ่อน
นี่ครับก่อนแปลงร่างครับนี่
แน่แน่
นึกอยากจะกลับมาเป็นมนุษย์แต่พี่น้องมองกันไปตาเดียวเลยครับนี่
แน่แน่ ไม่ได้ ถ้าซ่อนตรงนี้ปุ๊บแม่แม่เห็นเอาไปลดร่างศรรามฉันอดได้พิชลาแน่ต้องไปซ่อนที่อื่น
ย้ายที่ครับนี่
ซ่อนไว้ก่อน แล้วซ่อนไว้ใต้โคนต้นไม้ ต้องปกปิด มิดเมล ปลอมตัวไปเป็นขวัญชัย
เพราะต้องการอยากได้เพชรรา เป็นเมียครับ จึงต้องแปลงร่างครับท่านผู้ชมที่เคารพ พบกับพงษ์พัฒน์ลูกท่าเรือนะครับ รับบทเป็นราชบุตรขวัญชัยตัวปลอมนะครับนี่ ให้เป็นตอนอื่นไม่เอาครับอยากเป็นตอนนี้จะได้กับนางครับนี่
ขอใช้สิทธิ์ชีวิตใหม่ วันนี้จะไป มีเมีย ให้ท่านผู้ชมช่วยเชียร์ชื่อคงไม่เสีย ชาวโชว์ ต้องแต่งผมแต่งหน้า แล้วใช้คาถา ศักดิ์สิทธิ์ ไปเสี่ยงดู คู่ ชีวิตจำเป็นต้องปิด ช่องโหว่ เรามันยี่ห้อ ทองชุบ สวยเพียงแต่รูปหุ่นชง